ก็รถแล้วเนาะเฒ่าโอ้ย ที่ไรก็เสียไอ้คนมาจมเลย รถเราก็ว่างปกว่างปกหล่นจน
ไม่มีใครเข้ามาดู หายไปนานคนคิดว่าไม่เล่น ฮัลโหล สวัสดี
สวัสดีค่ะโซเชียลแคม
สวัสดีค่ะทุกคน
คิดถึงมากเลย
สวัสดีค่ะ เออจะมาวิ่ง จะมาวิ่งแก้บนที่ สนามฟุตบอลโรงเรียน แต่วันนี้เขามีแข่งบอล
แก้บนสี่ปียังบ่ทันแล้ว
มาตรงกับวันแข่งบอลคือ แก้บนที่เคยบนว่าติดมบูรพานะคะ ร้อยรอบวิ่งไปแล้วสิบเจ็ดรอบ ตอนนี้มานั่งคิดอยู่ว่าจะรอวิ่งดีไหม เขาเตะเสร็จหกโมง ตอนนี้อยู่ที่แก่นนครค่ะ เนียนปะเอาเสื้อนับมาใส่ไม่ไม่ใช่เสื้อรุ่นตัวเองด้วย ค้างเหรอ ค้างเหรอคะ หุยไม่ได้เล่นนานมากอ่ะ ใช้หมวกดีกว่า ปกปิดความอายจ้ะ แป๊บ
แรงหนีก็อยู่
สวัสดีค่ะ อุ้ยหัวยุ่งไม่เป็นไร เราจะเอาไงดี จะรอวิ่งดีไหม หรือยังไง ลบไม่ได้ลบแอปค่ะโทรศัพท์เครื่องใหม่ไง คือชุดเตรียมพร้อมวิ่งมากดูดิ ดูรองเท้า พร้อมวิ่งมากตาเออไม่ได้วิ่ง ตอนนี้อยู่อุทยานนะคะ โน่จะไม่ได้เล่นอีกแล้วใช่ไหม นี่ค่ะคนนี้มาด้วย ขอบคุณค่ะ ตอนนี้อยู่ในแก่นนครนะคะโรงเรียนแก่นนครในขอนแก่นนะคะ คือเดินเข้ามาในโรงเรียนอะแล้วแบบ ได้ยินเสียงเอ๊ะ เสียงไมค์มาจากไหน โอ้โหแข่งบอล นั่งเป็นศาลพระภูมิ <laughs> อยู่ อุทยานเลยนะคะ วิ่งที่นี่ก็ได้ คือแต่ก่อนต้นไม้มันเยอะกว่านี้อีกเนี่ยว่า เด้ ก็ไม่ได้เรียนนี่ต้องวิ่งหรอคือในบนว่าให้สอบติดไง ก็มันสอบติดเราก็ต้องแก้บนชี้เปล่า โอ้ย ตอนสมัยเรียนโต๊ะนี้ยังโต๊ะนี้มียังวะอ๋อมีแล้วแต่เขาย้ายที่เฉย ปกติฝั่งโน้น ฝั่งโน้นอะมีเก้าอี้หมดเลย แต่ตอนนี้ไม่มีละ เฮ้ย ไม่เคยเขียนโต๊ะนะ อย่าบอกอย่าบอกเขา เคยเขียนโต๊ะ แต่น่าจะออกหมดแล้วแหละ นี่เสาธงโรงเรียนอ้าวทำไมธงอ๋อธงอยู่อยู่ข้างล่างเดี๋ยวพาไปดูตรงที่ พาไปดูสนามเวลา ได้ยินเสียงเปล่า อุ้ยทำไมยาก ไม่กล้าให้ดูเลยอายจัง โอ้ my god นี่เสาธงค่ะ เนี่ยพวกประธานนักเรียนคุณครูผอจะยืนคุยตรงนี้ โอ้ยทำไมเป็นงี้ โอเคตอนนี้อยู่มันสวยนะ <laughs> ไม่เป็นไร ผ่านมากี่ปีแล้วใช่ปะ เล่นบนไปร้อยรอบค่ะ แต่วิ่งไปแล้วสิบเจ็ดรอบเอง นู่น เขาเตะบอลกันอยู่ เขาเตะเสร็จหกโมงอ่ะ นี่ได้เพอที่สิบหกคน อีนิ่ม ดีใจน้ำตาจะไหล
มึงไปต้นตาลมา
อีนิ่ม ดูสิ
ตอนก่อน
แข่งบอล แล้วคือยังไง
มึงไปสนามนี้
ไม่ได้บนสนามนู้น
แล้วมึงก็ต้องไปวิ่งกับ
ไปวิ่งตอนเขาเตะนะ
เขาจะไม่เอาอ่ะ
เขาก็ อาหารพึ่ง โดนบอลไม่เท่ากับอายหรอกวิ่งอยู่คนเดียวเขาเตะบอลอยู่เนี่ย
คนนี้ทำอะไรวะ
ร้อยรอบแต่เขาบนแต่
ตอนนี้มึงได้กี่รอบแล้ว
สิบเจ็ด
ฮะ
สิบเจ็ด
ชาไหนจะเสร็จ
จะไปไหนเนี่ย
กูไปต้นตาลมา ไม่มาจัง
หนูพ่อกับแม่อยู่นู่น ดูชุดกูดิ
เออเปลี่ยนเปลี่ยน
พร้อมมาก ไปเปลี่ยนไหน
นี่นะ
ไม่ได้เอาชุดมาเปลี่ยน
ที่เหลือช่วงนี้เป็นคนเดิม
เออกะจะใส่ชุดที่ไปคนเดินเลย
ปะ
ไปเลยเหรอ เออเออเออเหลือแปดสิบสามรอบ นี่ไม่ได้เล่นโปเกมอนนะ นี่ Periscope อยู่ เอาไงดีวะ
แข่งบอลอะไรวะ
ไม่รู้แล้วมาแข่งอะไรวันนี้วะเนี่ย
ทำไง
สนามหญ้าไปหมดแล้วอะนิ่ม นิ่ม
ฮะ
หัวโล้นใช่
กูไม่ได้เข้ามาตั้งนาน
เอาเหรอ
อืม
ตกใจเลยต้นไม้หายไปหมดด้วย ตอนเราอยู่คลาสสิกสุด
อ๋อบอกพี่ ที่บอกก้าวบอกอะไรนะตึกส้มๆ
อะไรนะ
ๆฮะ
ตึกส้มมึงอะ
เอ้ยตึกชมพูชมพูไม่เพื่อนกูมาฝึกสอนอยู่นี่
ไหน อันไหน ออมสินเหรอ
อืม
เอาไงนี่ นี่นี่นี่อยากอยากอยากกินกะเพราแล้วแต่
ไปดิ
น้องไบร์ทเออวันนี้น้องไบร์ททำงานปะ
อะไรนะ
ใครวะ
น้องที่กูรู้จัก
แฟนเพื่อน
เออแฟนเพื่อนกู
ผู้หญิง
ผู้ชาย
อ๋อ
มีโชว์โดนพี่หมูกวนตีนแน่ๆเลย
แน่นอน
คือแบบอยากรู้ว่าเป็นยังไงไงไปไหม
เออไปเคยกินยังไปไหมล่ะ
อืม หืม
เท้าแม่มึงสิ
ใครนะ
ไป
ไม่
ไปยังไงอ่ะ
ไปไงล่ะ
เครื่องบินจากมอเตอร์ไซค์
ต้องไปนี้ตัวนี่ หรือพ่อไปส่งในนู้นวะ